ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักและเคารพของแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้ผมจะนำท่านเข้ามาพบกับนิตยสาร สุดยอดอีกฉบับหนึ่ง นั่นก็คือ ยอดมหาลอยนะครับ ยอดมหาลอยเป็นนิตยสารที่สุดยอดอีกฉบับหนึ่งที่สุดยอดยอดสุดเลยทีเดียว ทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันทุกชนิดทุกประเภทนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เป็นฉบับพิเศษนะครับที่ ยอดมหาลอยเขาให้มา วันนี้เลขหน้าปกอยู่ที่ 1 3 แล้วก็ 8 นะครับ น่าจะเป็นตรงนี้นะเป็นเลขของบก.เขา นะ เขาน่าจะเอาตรงนี้แหละ เพราะอยู่ข้างในมันไม่มีที่จะให้ผมดูนะ ขยับมาตรงนี้คือเลขบก.นะคือเลขบรรณาธิการเขาชี้มาที่1 3แล้วก็ 8ผมเชื่อเหมือนกันว่าน่าจะติดนะงวดนี้นะ มองเพ่งเล็งหวยไปที่8ไว้ก่อนนะ ผมชอบไปทางนี้นะ งวดที่ผ่านมาทำให้เราผิดหวังไม่เอ่ยนะ เลขบก.ของเขานะอยู่ที่259นะ หวยออกไปที่116นะครับ116แล้วก็17นะเป็นงวดแรกที่หลุดนะครับเป็นงวดแรกที่บก.หลุดนะ16ไม่มีเลยนะครับ17ก็ไม่มี แต่งวดนี้ผิดแล้วเขาเข้านะยอดมหาลอย งวดนี้เพราะว่าเข้าแน่นอนนะ โดยเฉพาะเลข8นะเลขคู่นะผมชอบไปทางเลขคู่ ดูในเล่ม นะครับ ในเล่มงวดนี้ มหาทักษาดูที่7 2แล้วก็9นะ ดึงตัวเดียว9เลยแหละนะ จับคู่29เม็ดเดียวนะครับ คู่อื่นอยู่ที่29 49 69 79แล้วก็89นะครับ ไม่ค่อยจะผิดพลาดเท่าไหร่นะ แล้วมาดูฝ้ายดอยปุยหน่อย ฝ้ายดอยปุยงวดนี้มาที่346แล้วก็7นะครับ ดึงมาที่6กับ7เม็ดเดียว6 5นะครับ3ตัวมาตัวอยู่ที่9 6แล้วก็5ดูเลขมหาทักษานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่2หวยออกไปที่16นะ116นะ เราก็ไม่เชื่อนะ ก็เห็นด้วยกันอย่างนี้แหละก็เข้าเนี่ยนะก็เอามาให้ดูอย่างนี้ ดีมันไม่มี1661ตรงนี้นะ มันตำตาเราอยู่นะ อ่อนซอนหลาย ฝ้ายดอยปุยผิดนะครับงวดนี้ผิดเลยนะ ไม่มีให้เห็นเลยนะ16นะ116นะครับ17ไม่เข้า นะครับ ผิดแล้วเข้านะดูก็แล้วกันนะ งวดนี้3ตัวมาตัว729นะ ดูดีๆนะครับดึงตัวเดียว9มีนะมีนะตัวเขาไม่ค่อยผิดมากนะ เห็นไหมมี9ชนกันแล้วนะอย่างน้อยๆก็มี965นี่ ฝ้ายดอยปุยงวดนี้มา3 4 6 7นะนี่6 7ดึงมาเม็ดเดียว6กับ5ถ้าชอบไปทางไหนล่ะ6กับ7 3 4 6 7ให้ใจยากนะตัดสินใจยากนะ ก็ดูไปก่อนก็แล้วกันแจ็คพอตอยู่ที่2นะล่างเม็ดเดียว7 2แล้วก็3นะครับชุดพิเศษอยู่ที่4แล้วก็9นะค่อนข้างชอบไปทางนี้นะครับ49 29 49 29นะงวดนี้นะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับต่อไปที่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์งวดนี้มาที่02แล้วก็8ดึงตัวเดียว2นะครับ ล่าง5 6 8นะดึงตัวเดียว6นะ61 62 64แล้วก็69นะครับ02แล้วก็8นะ ดึง2 25 29ถ้ามาอยู่ประมาณนี้นะถ้ามาจริงๆนะ ไม่น่าจะหลุดไปทางไม่น่าจะหลุดไปไกลนะ เราต้องดูอาจารย์มหาทักษานี่9นะเขาดึง9นะเป็นเลขบนนะครับ ส่วนใหญ่เขาให้บนนะ ดูอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะ ปากกาเปิดไว้นานแห้งเลย <laughs> เปิดไว้ไม่ได้ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์งวดที่ผ่านมาเลขออก16นะ ไม่เข้าอีกแล้วนะ16มาให้7 7กับ8มาล่างก็ยังไม่ติดล่างนะครับนี่ ตัวนี้ไม่ใช่นะมันอยู่บนมันไม่มาล่างนะ มาดูยอดมหาลอยนะ เลขเจ้าของเล่มเลย เลขเจ้าของเล่มงวดนี้อยู่ที่356แล้วก็9นะ356แล้วก็9นะ ชนเด่นไปที่5โอ้โหไม่มีชนเด่นเลย138นะ มี3ตัวเดียว138นะ35ดึง3กับ5ลองไปที่5ก็จะเป็น0525แล้วก็85นะ ก็ดูได้อยู่นะพอดีนะผมว่านะน่าจะสู้ดีอยู่นะ ส่วนเลขล่างอยู่ที่0345ดึง3กับ4นะครับ ลองดูเลข เจ้าของเล่มเขาหน่อยสิงวดที่ผ่านมานะครับ116ไม่มีอีกแล้วนะไม่ติดอีกแล้วนะ17เข้าเลยโอเคหายใจออกหน่อย นะ1กับ7แสดงว่างวดที่ผ่านมา ยอดมหาลอยนี่น่าจะผิดหวังนะ แต่เรายังดูไม่ครบเล่มนะครับ งวดนี้อยากจะให้ดูไปบนนะ3กับ5นี่แหละผมว่าน่าจะมีให้เห็นนะ3กับ5นะครับ เดี๋ยวไปดูอาจารย์ของผมซะหน่อยนะ ต้องก่อนไปก็ต้องดูตรงนี้เลขประกวดนะเลขประกวดประชันเขา งวดนี้ชี้ขาดมาที่8นะ38738นะครับ ส่วนเลขล่างงวดนี้อยู่ที่3 1 3แล้วก็4นะครับ ดึงตัวเดียว4น่าลุ้นน่ามองนะ2 4 5 4 7 4แล้วก็9 4นะครับนี่ ดูสักนิดนึงนะเลขประกวดเขา เข้าไหมล่ะ ดึงศูนย์นี่แหละที่ทำให้เราไปกับเขาด้วยนะศูนย์งวดที่ผ่านมานะ เรานึกว่าจะมาล่างไม่มาให้เห็นเลยนะน่าเสียดายจริงๆเลยงวดที่ผ่านมานะยอดมหาลอยหลุดหมดเลยทุกอาจารย์ เอามาหาแชมป์ของผมหน่อยนะอาจารย์ สุดที่เลิฟสุดที่จะเคารพนั่นก็คือด็อกเตอร์เชานะ เข้าบ่อยนะเข้าทุกงวดนะงวดนี้เข้าหรือเปล่าไม่รู้ดูก่อนนะ ดร.เชาให้มาที่23589นะครับบนนะบนนะ23589นะ ผมว่าน่าจะมีให้เห็นนะงวดนี้นะ ให้มองไปที่259นะ ดึงเด่นไปที่25แล้วก็9นะ ตัวนี้ผมว่าน่าจะไปล่างนะ ในใจนะในใจผมว่าจะไปอย่างนั้น จะค้างบนอยู่ที่2กับ9นะครับงวดนี้แต่เขาดึง8นะ เขาดึงไปที่8 2กับ8ดึง8นะเม็ดเดียว85เลยนะ คู่ชุดอยู่ที่685 785นะ สีประจักษ์อยู่ที่747แล้วก็347นะ จะเข้าไหมล่ะ <laughs> จะเป็น27ไหม27หรือ49ไหม ผมมองไปอย่างนั้นนะครับ27นะ แล้วก็49นะถ้ามาประมาณนี้ เอาดูประสบการณ์เขาหน่อยนะเอาอาจารย์ผมก่อนเลย116เข้านะ <laughs> ผมบอกแล้วอาจารย์ผมแม่นนี่เห็นไหม16เข้านะเจ้าเดียวเลยนี่16นี่ นะเข้าเลยโชะเลยนะครับ16นะครับ อาจารย์อื่นหลุดนะหลุดเลยนะครับเนี่ย หลุดไม่เห็นเลยอาจารย์ศรีประไพก็หลุดนะครับ เอางวดนี้อาจารย์ดร.ชาวยังอยู่นะยังคิดว่าน่าจะอยู่นะ ให้มองไปที่28และ9นะ ตัวเด่นเน้นไปที่2กับ9 259นะ น่าจะมีให้เห็นนะ8กับ5นี่น่าจะไปล่างนะครับ แต่ปกติอาจารย์เชาแกให้บนนะครับใจเย็นๆนะแกให้บนนะแกไม่หลุดไปล่าง ให้ล่างมาตัวเดียวนะส่วนใหญ่จะเป็นบนถ้าเข้า2ตัวอย่างเงี้ยนะครับ บางท่านชอบตรงนี้นะผมก็ดูไม่เป็นหรอกนะผมทำการบ้านแล้วไม่หลุด มีอาจารย์ดวงพินิจกับอาจารย์หนูตะวันนะเขาให้ผมถ่ายชัดๆให้ดูก็โอเคนะ FC นะ ไม่ว่ากันนะ มีอะไรดีๆคอมเมนต์บอกด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้สองอาจารย์ชนกันแล้วออกมาที่14แล้วก็7นะครับ1มาอยู่ที่10 15 16 40 41 4 4 5 4 6 70 75แล้วก็76นะครับ เม็ดเดียว7แล้วก็5นะครับ นะครบแล้วนะ ดูประสบการณ์งวดที่ผ่านมานะครับเนี่ย เข้าเลยนะ ชนเข้าที่1นะแต่ไม่มี16นะครับเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะ3ตัวมาตัวเนี่ย แต่มันไม่เข้าเท่านั้นเองนะครับดึงไม่เข้า ดึงไม่เข้าแต่จุดชนเข้านะ วันนี้น่าจะเข้านะจุดชนเนี่ย นะจุดชนนะ จะจำได้ไหมนะของอาจารย์ผมนะดร.เชาอ่ะ2749อ่ะ เนี่ย2749อ่ะ มันมาแมทตรงนี้พอดีนะ แต่มันเขาไม่ได้จับหรอก2749ไม่มีนะ นี่มีแต่29 29 27นะ4ไม่มา47มี47มีไม่มี49นะครับเนี่ย โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับนี่ งวดนี้ไม่มีจุดเด่นที่จะให้ดูนอกเหนือไปจากจุดนี้กันแล้วกันนะ อยากให้ท่านดูไปที่ดร.เชานะครับ FC นะ จุดนี้ผมว่าน่าจะมีให้เห็นนะงวดนี้บน และล่างนะครับ85ผมชอบไปทางล่างนะ83 85เนี่ยชุดนี้เลยล่ะนะนี่83 85 89เนี่ย ส่วนเลขบนนะยังไม่เห็นนะเลขบนอยู่ที่ ก็ยังไม่มานะ ชอบไปเหมือนกันละนะ259 2579นะงวดนี้นะ2579น่าจะไปบนได้นะงวดนี้นะ เลขล่างน่าจะอยู่ที่890นะครับ อยากให้ดูไปตรงนี้ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยด้วยนะครับขาดไม่ได้ที่จะต้องกล่าวถึง เจ้าของ นิตยสารยอดมหาลอยนะครับ และพร้อมทีมงานนะครับและอาจารย์ดังๆทุกท่านกับผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสกับผมได้มีโอกาสได้รีวิวให้กับพี่น้องประชาชนคนที่อยู่ห่างไกลได้รับชมนะครับ ตัวเลขเป็นของเรานะครับการตัดสินใจเป็นของท่านนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอเพียงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เท่านั้นจะเป็นพระคุณยิ่งเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณ สวัสดีครับ